ขึ้นมาครับซีเหมือนเดิม นี่ก็ระวังเน่นครับนั่นก็ได้
กล้องมาทางใดก็ได้ตั้งประโยชน์เดี๋ยวเขาจะเดินท่าเอาเองดอกเขาถนัดจังใดเอาตั้งประโยชน์เขาจะไปตามเอง
ครับครับ แม่ตุ่มแนะนำให้แน่ <laughs> ครับ ครับไปทางนี้ก็ไปทางนี้นะท่านครับ ครับพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้เป็นวันที่ 16 มีนาคมปีพุทธศักราช 2563 เป็นปีที่แสดงความเคารพเป็นแสดงการมุทิตาจิตแด่หลวงปู่ทองอินทร์กตปุญโญ วันที่ 16 มีนาวันนี้นะครับจะออกเดินธรรมยาตราจากที่นี่ไปจนถึงสวนป่าไม้ยางการออกเดินทางนั่งบัดนี้นะครับ นิมนต์ครับ เอาออกเดินนะครับออกเดินแล้วอย่าลืมนะครับอย่าแซงกันนะครับ ครับในวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่พวกเราเหล่าพุทธบริษัทในนามศิษย์พระเดชพระคุณหลวงปู่ทองอินทร์กตปุญโญ ได้ถวายมุทิตาจิตกับหลวงปู่นะครับ ถวายมุทิตาจิตกับหลวงปู่ในการออกเดินนะครับธรรมยาตราจากหอ ศาลาหอฉันนะครับไปที่กุฏิสวนป่าไม้ยางของพระเดชพระคุณหลวงปู่ทองอินทร์กตปุญโญ วันนี้วันที่สองภาพก็คงจะสวยงามนะครับให้เป็นแถวนะครับอย่าแตกแถว นะครับถ้าไม่คุยกันได้จะดีที่สุดนะครับนึกในใจ นะครับจิตใจอยู่ที่ตัวเองประนมมือนะครับประนมมือด้วยนะครับ ประนมมือ ครับ ประนมมือถือรองเท้าไปด้วยว่าอย่างนี้นะครับผู้ช่างภาพแนะนำนะครับ ถือไปจนถึงนั่นแหละครับทางออกแล้วถึงสวม แล้วก็เดินต่อ สามเณรก็อย่าคุยกันนะครับ เอาบุญตอนนี้ล่ะบุญจะเกิดจากความสงบบุญจะเกิดกับผู้กระทำนะครับ คนไหนส่งเสียงดังคนไหนทำความรบกวนคนอื่นบาปจะเกิดขึ้นแก่ผู้กระทำนะครับ ด้วยเหตุนี้ก็ขอฝากสามเณรบวชใหม่ทุกคนทุกรูปนะครับ ตอนเย็นไปเปิดดูนะครับ จะเห็นว่าตัวเองเดินอย่างไรนะครับ ก็จากประตูทางด้านทิศตะวันตกออกทางด้านทิศตะวัน ออก แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับไปที่กุฏิหลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ศรีมหาวิโรนะครับ ครับก็เป็นภาพที่น่าชื่นชมยินดีสวยงามนะครับ เกิดจากความสามัคคีนะครับ สุขาสังคัสสะสามัคคีความสามัคคีเท่านั้นเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขนะครับกับพี่น้องชาวพุทธ ทุกท่านทุกคนนะครับ ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับจากความพร้อมเพรียง นะครับก็จะทำให้เกิดความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะทำการทำงานสิ่งใด นะครับ ความสามัคคีเท่านั้นที่ทำให้ชาติบ้านเมืองทำให้พระพุทธศาสนานี่เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปนะครับ พุทธศาสนาจะดีต่อไปจะยืนยาวต่อไปจะเสื่อมหรือจะดีนั้น ขึ้นอยู่กับ พุทธบริษัทอันมีพระภิกษุสงฆ์สามเณร อุบาสกอุบาสิกาคณะแม่ชีนี่แหละครับจะเป็นผู้จรรโลงพระพุทธศาสนา ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ให้โอวาทเอาไว้ว่า พุทธศาสนาจะอยู่นานไม่นานนั้นขึ้นอยู่กับพุทธบริษัททั้งสี่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากพี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจช่วยเป็นผู้ที่สร้างพุทธศาสนาของเราให้ถึงชั่วลูกชั่วหลานอีกต่อไปนะครับ300 เมตร ก็เดินเหมือนกับเมื่อวานนี้นะครับมือขวาจับข้อมือซ้ายเดินก้มลงอย่ามองไกลจนเกินไปนะครับเหมือนกับเดินสมาธินะครับ ก็ขอให้ทำอธิษฐานเอา ตัวใครตัวมันนะครับ ตัวใคร